บอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะ คนอะไรทำไมมันเทขนาดเนี้ยอ่ะเด็กๆนะเขายังบอกพี่โอมันเฟี้ยวจัดเฮ้ยแล้วคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะ คนอะไรทำไมมันเทได้ขนาดเนี้ยเด็กๆนะเขายังบอกพี่โอมันเฟี้ยวจัดเฮ้ยแล้วคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะฮะหรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะ ผู้ใหญ่หลายๆคนเห็นผมแล้วก็ยังเสียว นักการเมืองจนคนขายบะหมี่เกี๊ยว การันตีคุณภาพว่าผมเฟี้ยวอ่ะผมไม่ได้เกิดมาเพื่อแรปแค่อย่างเดียว เพราะถ้าทำได้แค่นั้นคงไม่เฟี้ยว คนบางคนได้แค่แรปเขาบอกเรียวแต่ถ้ามาเทียบกับผมผมว่าเขายังไม่เฟี้ยว กระเป๋านี่แบรนด์เนมกางเกงยีนก็ฮาไลโฟนตัวท็อปนะผมก็มีแต่เปิดไปเจอแต่ดราม่าเรื่องเพลงให้อิลสลิกแฟชั่นผมยกให้กากาถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเอาไว้แล้วเจอกันงานหน้าก็ทำให้สุด